ชุดต่อไปครับ เดี๋ยวได้ก็ได้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนวัดพระธาตุครับ ตัวผมเนี่ยรับบทเป็นผอ.เนี่ยเห็นชุดหล่อๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เทศกิจไว้จับมานะครับ เป็นผอ.ครับเป็นผอ.ชื่ออะไรนะครับ ชื่อวัดครับวัด เขาบอกว่า เขาบอกว่ารากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษา วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้จะมีนักเรียนใครมาบ้าง ขอเชิญพบกับนักเรียนคนแรก มีอะ
เฮ้ยหวัดดีครู
เวลาเจอครูอ่ะหัดแบบมีมารยาทไหว้ทักทายบ้าง
ทำไงอ่ะครู
มาเดี๋ยวครูทำให้ดูนะทำงี้นะสวัสดีครับนักเรียน
ตั้งใจสอนนะ
ตั้งใจเรียนนะ แล้วเนี่ยแต่งชุดอะไรเนี่ยมันไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
ก็ชุดนักเรียนไงครู
ชุดนักเรียนเนี่ยมาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
มาจากเรียวพระธาตุครับ
เอ้าเนี่ยครูไม่ได้สอนเลยไง
ครูสอนแต่ผมไม่จำเอง
นี่ การแต่งตัวนักเรียนน่ะต้องเอาเสื้อใส่ในกางเกง
อ๋อแล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
อ้าวจัดการเด็กสมัยนี้แย่ครับแบบเล่นๆไปเงี้ยเสื้อผ้าหลุดนั้นก็ ไม่ใส่ให้เรียบร้อยไม่เข้าใจว่าเราก็สอนมาดีทำไมเด็กมันดื้อไม่เข้าใจนะครับเนี่ย น่าเบื่อมากเหนื่อยมากเอ้ย อ้าวกางเกงไปไหนเนี่ย เอ้ยเสื้อไปไหนเนี่ย
อยู่นี่
เอาออกมาออกมา ใครใส่อย่างเงี้ยเนี่ย
ก็เมื่อกี้ครูบอกว่าให้เอาเสื้อใส่ในกางเกง
แบบครูนี่เอา เสื้อใส่กางเกงอย่างนี้
อย่างครูเขาเรียกว่ากางเกงทับเสื้อเนี่ย
มาไปแต่งตัวข้างหลังตัวข้างหลังเลยอ้าว ขอเชิญพบกับ นักเรียนคนที่สอง
เสาศิลาแปดศอกตอกเป็นหลัก เฮ้ย คนเมาผักหนักเข้าเสายังไหวเอ้ย สายแปด
เอาบนจบเลยบนจบเลย
กระเทยถ่ายเส้นล่อนย่อมอ่อนลง สวัสดีค่ะครู
เฮ้ยเธอผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายไปพูดค้าล่ะ
ผู้ชายต้องพูดยังไงอะคะ
ผู้ชายต้องพูดเข้มแข็งว่าครับ
ครับใช่ไหมคะ
นี่ถามจริงเหอะเป็นกระเทยได้เงินไหมเนี่ย
เป็นกระเทยไม่ได้เงินค่ะครู
อ๋อไม่เหมือนพ่อครูอ่ะพ่อครูได้ทีแบบ3-4 พันเลยเนี่ย
พ่อครูเป็นอะไรคะ
พ่อครูเป็นอัมพาต
เฮ้ย แล้วทำไมพ่อครูได้เงินเยอะจังคะ
อ๋อ เวลาลูกหลานมาเยี่ยมทีก็ให้ทีละ1,000-2,000
แล้วเดี๋ยวถ้าหนูจบหนูจะหาเงินให้คุณครูมั้งนะคะสัก1,000-2,000นะคะ
ป้าบาบีข้างหลังเลย ขอเชิญพบกับนักเรียนคนที่สาม หมายเลขหนึ่งนางสาววัฒนาแซ่เหลาจากจังหวัดสุพรรณบุรี อ๋อห่า เนี่ยพวกเธอดูตัวอย่างเพื่อนนะเนี่ยมาถึงมีมารยาทไหว้ครูทุกครั้งเลยเนี่ย ไม่ทราบว่าชื่ออะไร ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินชื่ออะไร เอ้ย ชื่ออะไร
ชื่อที่พ่อเรียกหรือแม่เรียกคะ
เอาที่พ่อเรียก
ที่ปากซอยหรือท้ายซอยคะ
เอาปากซอยแล้วกัน
ปากซอยกลางวันหรือกลางคืนคะ
เอาเป็นกลางวันแล้วกัน
กลางวันแล้วตอน
เอ้ย เอาดีๆเอาดีๆแบบเขาเรียกว่าอะไร
ชื่อโบวี่ค่ะ
อ๋อชื่อโบวี่นามสกุล
สีโสดาปฏิพลลนพีมณีเด้ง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  นะ
นะอะไร
นะจ๊ะค่ะ
อ๋อ อ่ะเชิญไปรอด้านหลัง ไม่ต้องไหว้พอแล้วพอแล้วไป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 ก็ของจริงนะเนี่ย อ่ะขอเชิญพบกับนักเรียนคนที่สาม คนที่สี่คนที่สี่คนที่สี่ผู้ผิด เฮ้ย มาทำอะไรจ๊ะ
มาเรียนหนังสือ
โอ้โห มาเรียนหนังสือพูดยังพูดไม่ชัดเลย เรียนได้ปะเนี่ย
เรียนได้เคยเรียนมาแล้ว
จบจากที่ไหนมาเนี่ย
นี่ สทบ สวยทุกวันเลย
โอ้โห อย่างเธอถ้าเธอสวยเนี่ยเขาสวยทั้งโลกแล้ว ไหนลองชื่ออะไรจ๊ะ
เอ้ยเค
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินชื่ออะไร
เอ้ยเค
ไม่ต้องเขินชื่ออะไร
ชื่อเด็กหญิงอุ้ยเขินค่ะ
อ๋อชื่อเด็กหญิงอุ้ยเขินบอกนามสกุลเขาหน่อย
ถามอีกแล้ว
เพิ่งถามครั้งแรก
ถามอีกแล้ว
เพิ่งถามครั้งแรก
ก็หนูชื่อเด็กหญิงอุ้ยเขินนามสกุลถามอีกแล้วไอ้ก็โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องต่อยฟันเลยเลย
ไปละอ่ะต่อไปเป็นการเข้าแถวสูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำตื้อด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 ื้อหมดแถวต้อง ต่อไปจะมีการเช็คจำนวนนักเรียนในโรงเรียนนะครับเริ่ม
หนึ่ง
สอง
นับให้มันคล่องแคล่วหน่อย
หนึ่ง
สอง
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากเรามาทดสอบ ต่อไปเราทำการทดสอบวิชาความรู้ทั่วไป ประเทศไทยทั้งหมดกี่จังหวัด
77 จังหวัด
เยี่ยมมาก ให้นักเรียนพูดชื่อจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยที่ครูบอกอักษรนะเริ่มต้นด้วยสอเสือ
สระบุรี
พูดรอเรือรอลิงให้มันชัดหน่อย
สระบุรี
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีไม่มีรอเรือทำไม
สิงห์บุรีค่ะ
สุรินทร์บุรี
สุรินทร์บุรีไม่มีบุรี
แถมให้
แต่ให้ทำไม
เรียนมาเยอะ
เอาใหม่เอาใหม่ ขอตัวอักษรที่ขึ้นด้วยปอปลา
ประจวบ
ปราจีนบุรี
ประนมเปญ
เอาแค่ในประเทศพอ
ปัตตานี แปะ
มันมีแต่แพร่ไม่มีแป้
แม่เป็นคนเหนือ
แม่เป็นคนเหนือเลยอ้ว
แปะ
ขออีกตัวหนึ่งขอทดสอบ ขอเป็นอักษรย่อพอพาน
เพชรบุรี พิษณุโลก
กูสงสารกอยไก่จังเลยอะ
พิจิตร
พอแล้วคุณขอตอบมานะคะเนี่ยยืนโง่กันอยู่สองคนนะไม่ได้ตอบเลยนะคะ พังงาค่ะครู
พังพร
เฮ้ย มันมีพังพรด้วยเหรอ
มีพังพรเอาไว้กัดกับพังงาจะได้เป็นพัทลุง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มีแป้แล้วมีแพ้มายังไงเนี่ย
พ่อเป็นคนกทม
อ๋อเป็นคนกรุงเทพมหานคร
การทุ่มหาแต่ละครับ
อ่ะ ต่อไปเราจะทดสอบวิชาภาษาไทย นักเรียนรู้จักคำพังเพยไหม
โอ้โหสนิทกัน
ไม่ใช่พังไอเพยสำนวนสุภาษิตอ่ะอย่างเช่นกิ้งก่าได้ทอง
ใครซื้อให้มัน
ไม่ใช่ มันเป็นสำนวนคำเปรียบเทียบอ่ะทดสอบคนแรก อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
เปิดกังนำสไตล์ให้ลูกท่านเต้น
เอาพอ ไม่ได้เรื่องเลยมันมีแต่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเธออ่ะต่อ น้ำท่วมทุ่ง
รับถุงยังชีพค่ะครู
ไม่ใช่ผิดอีกแล้วไม่ได้เรื่องเลยอ่ะเธอเป็นความหวังของห้องเลยนะ น้ำมา
อาบน้ำกัน
ไม่ใช่พี่เอาใหม่น้ำลด
อดอาบน้ำเลย
เอาแบบขอดีๆหน่อยน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
เอ๊ะอ่ะได้ความหวังอีกคนหนึ่ง เห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
มันไม่มี
ก็มันฉกโปกอะคือ
โอ้โห ไม่ได้เรื่องเอาใหม่ขออีกหน่อยขอหน่อย เข็นคก
นี่
โอ้โห แต่ละคน อ่ะ เธอเมื่อกี้เธอตอบถูก ตำน้ำพริก
เผ็ด
มันมีแต่ตำพริกละลายมันมีแต่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
กูจะเอาไปละลายแม่น้ำทำไมอ่ะมีอยู่นิดเดียวเดี๋ยวไม่พอกินหรอก
เยี่ยมตบปากเลย
อ่ะมาสิเขาโดนทีนะ
อ่ะ อ๋อมือไม่พาย
สบายสบายค่ะครู
โอ้ มันมีแต่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำเธอคนสุดท้ายนี่ หมาเห่า
ห้องห้อง
โอ้ยปวดหัวครับขอปิดโรงเรียนเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ให้สัมภาษณ์ผอว่าเป็นไง
วันที่ 24ขอ
เอาอะไรมา
ผอวันที่ 24 ขออีกรอบหนึ่ง
ได้เอ้ย24 ตกใจอยู่เนี่ย
สงสารคอยใจ เราสงสารคอยใจจังเลย
ครูทุกคนมีความรู้ความสามารถเก่งกล้าแสดงออก เยี่ยมเลย โอ้โห
ผอคะครูบรรจุใหม่ผอลองถามครูบรรจุใหม่นะเป็นจริงหรือว่าแกล้ง
ครูเก่งครูผิดหวังกับเธอเยอะ อ้าวเก่งมากทุกคนครับทุกคน โดยเฉพาะไอ้ครูประจำชั้นที่ใช้ได้เนี่ยครูประจำชั้น
ผอ
เอาพอเลย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อไอ้วัด
เอาเก่งเก่งเก่งเยี่ยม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 
ชื่ออะไรนะ อ๋อชื่อวัด
บทดีแล้วนี่กูเกษียณปีนี้
อยู่ดง
กูอยู่กูรวด เอาไอ้วัดมึงจะ
พอถ่ายรูปรวม
ใกล้ๆเนี่ยไอ้ห่าเอวดีนี่ว่า